เจ้าสวัสดีท่านผู้ชม ถือว่ามาฮอดในปัจจุบันนี้ราคาเกี่ยวกับปี้โดยสารภายในถือว่าก็ได้ออกมาแล้ว โดยเราอิงตามการแจ้งการจากบริษัท แอล อาร์ ซี หรือว่า Lao China Railway ซึ่งเป็นบริษัททางการที่ว่าเพิ่นเป็นบริษัทที่หุ้นส่วนระหว่างลาวจีน เพิ่นก็ได้คิดไล่ราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นราคาเบื้องต้นซื่อๆท่านผู้ชมบ่แม่นเป็นราคาที่แบบว่าจะใช้ตลอดต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อิงตามอ่าสภาพการต่างๆ เพิ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในการอ่าจะออกราคาอิหยังประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมตัวนี้เราก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะมีแต่ว่าให้อิงตามที่เพิ่นได้แจ้งการออกมา ส่วนว่าราคาที่เพิ่นเฮ็ดออกมาในปัจจุบันนี้ก็มีหลายราคาแตกต่างกัน ซึ่งว่าในนั้นโดยเฉพาะแม่นจะให้บริการผู้โดยสารนี่จะมีอยู่สาม สามแบบท่านผู้ชมก็คือแบบที่หนึ่งนี่แม่น อี เอ็ม ยู ชั้นที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือ อี เอ็ม ยู ชั้นที่สอง และแบบที่สามก็คือ อี เอ็ม ยู และแบบที่สามก็คือรถไฟธรรมดา เจ้าท่านผู้ชมรถไฟ อี เอ็ม ยู ความหมายก็คือรถไฟความไวสูงนั่นเอง ซึ่งว่าจะนับจากแต่ละจุดแต่ละบ่อนก็อิงตามการไปนะท่านผู้ชมถ้าเราไปไกลหลายราคามันก็จะแพงขึ้นถ้าเราอยู่ไปใกล้ราคาก็จะถูกลงก็เป็นตามสภาพเงื่อนไขทั่วๆไป ส่วนว่าเรามาเบิ่งตามตัวจริงเรื่องราคาถ้าเปรียบเทียบใส่หลายๆอย่างก็เห็นได้ว่าอ่าสิว่าจั่งใดสิว่าแพงก็บ่แพงท่านผู้ชมสิว่าสิว่าถูกก็บ่ถูกมันจะอยู่ในระดับเกณฑ์ที่พอไปได้ <laughs> พอไปได้ท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบใส่กับรถส่วนตัวที่เราไปแล้วนี่ก็รู้สึกว่าการไปรถส่วนตัวแน่นอนจะแพงกว่า แต่มันก็จะมีจุดดีคือรถส่วนตัวเราไปไสมาไสมันสะดวกแม่นบ่ท่านผู้ชมแต่ว่าอ่าสำหรับขี่รถไฟนี่มันจะเป็นลักษณะแบบว่าเราบ่ได้สิ้นเปลืองหยังหลายฮอดที่หมายคือกันต่างแต่ว่าเราจะบ่ได้ไปหาสถานที่ที่เราอยากไปนั่นด้วยรถส่วนตัวของเราเองเราก็จะต้องได้จ้างรถอยู่ที่ท้องถิ่นนั้นไปอ่าบ่เป็นหยังท่านผู้ชมบัดนี้เรามาเบิ่งเกี่ยวกับรายละเอียดของราคาไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมเจ้าสำหรับตาตารางปี้โดยสารจากบริษัท แอล อาร์ ซี หรือว่า Lao China Railway ถือว่าเพิ่นก็ได้มีการประกาศปี้ขนส่งผู้โดยสารถือกรุณาติดตามแจ้งการของสถานีอิงตามการแจ้งการของสถานีที่แจ้งออกเป็นหลักมาเบิ่งตาตารางปี้โดยสารระหว่างตัวเมืองหลักส่วนค่าคิดไล่รวมค่าประกันภัยนี่แม่นสองหยวนถือว่าเพิ่นเอาอัตราเงินหยวนเป็นอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนี้ซึ่งก็มีราคาปี้ของรถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่งแล้วก็มีปี้รถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นสองแล้วก็ขบวนรถไฟธรรมดา ສຳລັບຕົ້ນທາງຫາປາຍທາງ ส่วนว่าການຄິດໄລ່ນີ້ແມ່ນເປັນຢວນແລະກໍເປັນກີບ ເອົາເງິນຢວນເປັນຕົວຫຼັກໃນການແລກປ່ຽນ ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງລາຄາປີ້ ອີ ເອັມ ຢູ ຊັ້ນທີໜຶ່ງ ຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປຫາໂພນໂຮງນີ້ແມ່ນລາຄາ ສີ່ສິບແປດພັນຢວນ ສ່ວນວ່າເປັນເງິນກີບແມ່ນ ແປດສິບຫົກພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນວັງວຽງ ຖືວ່າ ເກົ້າສິບເອັດ ຢວນ ຫຼືເທົ່າກັບ ໜຶ່ງແສນຫົກສິບສີ່ພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫຼວງພະບາງ ໜຶ່ງຮ້ອຍເຈັດສິບສີ່ ຢວນ ເທົ່າກັບ ສາມແສນສິບສີ່ພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເມືອງໄຊ ແຂວງອຸດົມໄຊ ເປັນເງິນຢວນກໍແມ່ນ ສອງຮ້ອຍສີ່ສິບຫົກ ຢວນ ເປັນເງິນກີບກໍແມ່ນ ສີ່ແສນສີ່ສິບສາມພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປຫາບໍ່ເຕັນກໍມີຢູ່ທີ່ ສອງຮ້ອຍເກົ້າສິບສີ່ ຢວນ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍ ຫ້າແສນຊາວເກົ້າພັນກີບ ເອົາມາເບິ່ງກ່ຽວກັບປີ້ ອີ ເອັມ ຢູ ສອງ ເປັນຊັ້ນສອງ ກໍຄືນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໂພນໂຮງນີ້ເທົ່າກັບ ສາມສິບເອັດ ຢວນ ຫ້າສິບຫົກພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາວັງວຽງກໍ ຫ້າສິບເຈັດ ຢວນ ຫຼືວ່າແສນກັບສາມພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາຫຼວງພະບາງ ໜຶ່ງຮ້ອຍສິບ ຢວນ ເທົ່າກັບ ໜຶ່ງແສນເກົ້າສິບແປດພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເມືອງໄຊ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບຫ້າ ຢວນ ເທົ່າກັບ ສອງແສນເຈັດສິບເກົ້າພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນບໍ່ເຕັນ ໜຶ່ງຮ້ອຍແປດສິບຫ້າ ຢວນ ຫຼືເທົ່າກັບ ສາມແສນສາມສິບສາມພັນກີບ ມາເບິ່ງລົດໄຟທຳມະດາກະຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາໂພນໂຮງນີ້ກໍແມ່ນ ຊາວສອງ ຢວນ ຫຼືວ່າ ສີ່ສິບພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນວັງວຽງ ສີ່ສິບເອັດ ຢວນ ເຈັດສິບສີ່ພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາຫຼວງພະບາງ ເຈັດສິບແປດ ຢວນ ເທົ່າກັບ ໜຶ່ງແສນສີ່ສິບພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເມືອງໄຊ ແຂວງອຸດົມໄຊນີ້ ໜຶ່ງຮ້ອຍສິບ ຢວນ ຫຼືວ່າ ໜຶ່ງແສນເກົ້າສິບແປດພັນກີບ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາບໍ່ເຕັນ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບສອງ ຢວນ ຫຼືວ່າເທົ່າກັບ ສອງແສນສາມສິບຫົກພັນກີບ ເອົາເສັ້ນທາງຈາກໂພນໂຮງໄປຫາວັງວຽງສຳລັບລົດໄຟ ອີ ເອັມ ຢູ ຊັ້ນໜຶ່ງນີ້ກໍຈະຖືກຢູ່ ສີ່ສິບສີ່ ຢວນ ຫຼືວ່າ ເຈັດສິບເກົ້າພັນກີບ ແລ້ວກໍໂພນໂຮງຫຼວງພະບາງ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວແປດ ຢວນ ສອງແສນສາມສິບພັນກີບ ໂພນໂຮງເມືອງໄຊນີ້ກໍ ສອງຮ້ອຍ ຢວນ ເທົ່າກັບ ສາມແສນຫົກສິບພັນກີບ ໂພນໂຮງບໍ່ເຕັນ ສອງຮ້ອຍສີ່ສິບແປດ ຢວນ ເທົ່າກັບ ສີ່ແສນສີ່ສິບຫົກພັນກີບ ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນ ອີ ເອັມ ຢູ ເປັນຄວາມໄວສູງຊັ້ນໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງກ່ຽວກັບຄວາມໄວສູງຊັ້ນສອງ ຫຼືວ່າ ອີ ເອັມ ຢູ ຊັ້ນສອງ ກໍແມ່ນຈາກໂພນໂຮງຫາວັງວຽງນີ້ກໍຖືກຢູ່ ຊາວເກົ້າພັນ ຢວນ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍ ຫ້າສິບສອງພັນກີບ ໂພນໂຮງຫາຫຼວງພະບາງເທົ່າກັບ ແປດສິບເອັດ ຢວນ ໜຶ່ງແສນສີ່ສິບຫົກພັນກີບ ໂພນໂຮງເມືອງໄຊ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວຫົກ ຢວນ ເທົ່າກັບ ສອງແສນຊາວເຈັດພັນກີບ ໂພນໂຮງບໍ່ເຕັນ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບຫົກ ຢວນ สองแสนแปดสิบเอ็ดพัน กีบ เจ้าถือว่าปีเป็นขบวน อี เอ็ม ยู ชั้นที่สองเนาะนั่นเนาะเจ้ามาเบิ่งเกี่ยวกับรถไฟเที่ยวธรรมดาจากโพนโฮงไปหาวังเวียงก็แม่นยี่สิบเอ็ดหยวนเท่ากับ สามสิบแปดพัน กีบ อันนี้มันเที่ยวธรรมดาเด้อโพนโฮงหลวงพระบางก็แม่นห้าสิบแปดหยวน หนึ่งแสนกับสี่พัน กีบโพนโฮงไปหาเมืองไชเก้าสิบหยวน หนึ่งแสนหกสิบสองพัน กีบโพนโฮงบ่อเต็น ก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหยวนหรือว่าเท่ากับ สองแสน กีบ เอาบัดนี้มาเบิ่งต้นทางจากวังเวียงไปหาแต่ละเมืองว่าราคาจะแตกต่างกันน้อยหลายเพียงใด สำหรับปีขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่งจากวังเวียงไปหลวงพระบางแม่นแปดสิบหกหยวนหรือว่า หนึ่งแสนห้าสิบห้าพัน กีบ วังเวียงเมืองไช หนึ่งร้อยห้าสิบแปดหยวนเท่ากับ สองแสนแปดสิบสี่พัน กีบ วังเวียง บ่อเต็นสองร้อยหกหยวนหรือว่า สามแสนเจ็ดสิบเอ็ดพัน กีบ และมาเบิ่งเกี่ยวกับ อี เอ็ม ยู ชั้นสองโดยเฉพาะจากวังเวียงไปหาหลวงพระบางนี่แม่น ราคาถูกอยู่ห้าสิบสี่หยวนเก้าสิบเจ็ดพันกีบแล้วก็วังเวียงเมืองไช เก้าสิบเก้าหยวน หนึ่งแสนเจ็ดสิบแปดพันกีบ วังเวียงบ่อเต็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหยวนหรือว่า สองแสนสามสิบสองพัน กีบ เจ้ามาเบิ่งเกี่ยวกับขบวน อี เอ็ม ยู ชั้นสองจากวังเวียง ไปหาหลวงพระบางนี่ถูกอยู่ที่ห้าสิบสี่ หยวนหรือว่าเก้าสิบเจ็ดพันกีบ วังเวียงไปหาเมืองไชเก้าสิบเก้าหยวน หนึ่งแสนเจ็ดสิบแปดพันกีบ วังเวียงไปหาบ่อเต็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหยวนหรือว่า สองแสนสามสิบสองพัน กีบ ส่วนรถไฟธรรมดาจากวังเวียงไปหาหลวงพระบางสามสิบเก้าหยวน เจ็ดสิบพันกีบวังเวียงเมืองไชเจ็ดสิบเอ็ดหยวนหนึ่งร้อยอ่า หนึ่งแสนยี่สิบแปดพันกีบ วังเวียงบ่อเต็นเก้าสิบสามหยวนเท่ากับ หนึ่งแสนหกสิบเจ็ดพันกีบ เอามาเบิ่งต่อไปมานี่จากต้นทางหลวงพระบาง จากต้นทางหลวงพระบางไปหาเมืองไชสำหรับเที่ยว อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่งก็ถืออยู่เจ็ดสิบสี่หยวนเป็นเงินกีบแม่น หนึ่งแสนสามสิบสามพัน กีบหลวงพระบางบ่อเต็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองหยวนเท่ากับ สองแสนยี่สิบพัน กีบ มาเบิ่ง รถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นสองจากหลวงพระบางไปหาเมืองไชแขวงอุดมไชนี่ก็ถืออยู่สี่สิบเจ็ดหยวนหรือว่าแปดสิบห้าพันกีบ หลวงพระบางไปหาบ่อเต็น นี่ถืออยู่เจ็ดสิบเจ็ดหยวนก็ถ้าเป็นเงินกีบก็ หนึ่งแสนสามสิบเก้าพัน กีบถ้าเป็นเที่ยวธรรมดาก็หลวงพระบางเมืองไชนี่สามสิบสี่หยวนกับหกสิบเอ็ดพันกีบหลวงพระบางหา บ่อเต็น ห้าสิบห้าหยวนหรือว่าเท่ากับเก้าสิบเก้าพันกีบเจ้า เอาบัดนี้เจาะเข้ามาอีกคือจากเมืองไชไปหาบ่อเต็นจากเมืองไชอุดมไชไปหาบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาถ้าเป็นเที่ยว อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่งก็แม่นห้าสิบหยวนเท่ากับ เก้าหมื่น กีบเจ้า อ่าสำหรับ อี เอ็ม ยู ชั้นสอง เมืองไชไปหาบ่อเต็นก็แม่นสามสิบสอง หยวนเท่ากับห้าสิบแปดพันกีบส่วนรถไฟธรรมดาก็แม่น อ่า ยี่สิบสามหยวนหรือว่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ดพันกีบนั่นเองท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมเมื่อมาเห็นราคาแบบนี้แล้ว หลายคนคงจะอ่าบางคนก็คงจะว่าอู้ค่อนข้างสูง <laughs> บางคนก็จะว่าก็โอเค บางคนก็จะว่าก็ธรรมดาประมาณนั้นท่านผู้ชมแต่นำส่วนตัวแล้วนี่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละชั้นของมันเพราะว่าคือขบวน อี เอ็ม ยู หนึ่ง จะเป็นรถไฟความไวสูงเนาะแล้วก็ อี เอ็ม ยู สอง ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีอยู่เกรดของมัน โดยเฉพาะมันจะมีเกรด หนึ่ง สอง แล้วก็สามก็คือห้องผู้โดยสารก็จะแตกต่างกันความสะดวกมันก็จะแตกต่างกันนั่นแหละคันเฮาบ่อยากเสียหลายเฮาก็ไปใกล้โดยเฉพาะแม่นเริ่มจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาโพนโฮงจังซี่เนาะมันก็ราคาส่ำหนึ่งไปหาวังเวียงก็ราคาอีกแตกต่างกันไปอิงตามแต่ละระยะของการไปแต่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นแน่นอนว่าอนาคตนี้ราคาก็จะถูกลงแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นแม่นอิงตามสภาพความเป็นจริงหั้นแหละอันนี้แม่นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้อิงตามใส่สภาพความเป็นจริงในเบื้องต้นนี้เพิ่นก็จะให้บริการแม่นวันที่สามนับแต่วันที่สามธันวาเป็นต้นไปก็ถือว่าตามแรงงานของเพิ่นก็คือว่าเพิ่นเปิดบริการให้ผู้คนได้เดินทางเอาเบิ่งตามตัวจริงตื่มว่าเพิ่นจะเปิดอย่างเป็นทางการแบบว่าให้ผู้โดยสารได้ไปแท้หรือบ่แต่ว่าคันราคาออกมาปานนี้ก็น่าจะได้เดินทางอย่างแน่นอนแน่นอนข้าพเจ้านี่ถือว่าไปแน่นอนแล้วรอท่าติดตามเบิ่งท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่บ่ได้ไปก็ค่อยติดตามเบิ่งช่องของข้าพเจ้าไปก่อนเด้อเดี๋ยวมีโอกาสยามใดก็จะค่อยมาเที่ยวนำกันนะสิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวขึ้นฮอดบ่อเต็นพุ่นแหละเอารอค่อยติดตามไปเบิ่งนำกันเอาล่ะได้ท่านท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อย่าเอาราคาไปเปรียบเทียบใส่อ่าโดยเฉพาะแม่นใส่เรือบินหรือว่ายนต์ก็เอาไปเปรียบเทียบใส่เบิ่งเด้อหรือว่าไปเปรียบเทียบใส่การไปของเราเองโดยเฉพาะแม่นรถส่วนตัวของเรานี่แหละขับไปเองโดยผ่านเส้นทางรถเส้นทางด่วนนครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงแล้วก็ผ่านโดยสารในการโดยสารที่ผ่านมาคือเฮาขี่ไปนำรถเมล์บ่จังซี่หรือว่ารถตู้โดยสารทั่วๆไปก็เอาราคามาชั่งซากันเบิ่งอันนี้ตามข้าพเจ้าคิดในมุมมองมาเบิ่งตามความเป็นจริงที่เห็นแล้วนี่ก็คันสิว่าสูงบ่นี่ก็ก็บ่สูงปานใดก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่เลเวลของมันก็ค่อนข้างเกือบว่าอ่ากลางหาสูงหน่อยหนึ่งประมาณนั้นท่านผู้ชมแต่ถามว่าไปได้บ่ไปได้โอเคแต่ว่าอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่อยากใช้บริการถ้าว่าบ่อยากเสียแพงหลายมันก็ไปไวคือกันรถไฟธรรมดานี่ก็สามารถขี่ราคามันก็ประหยัดลงตื่มท่านผู้ชมแต่ว่าความสะดวกก็มีแอร์มีวิวหยังให้ชมต่างๆต่างแต่ว่ามันจะบ่แม่นขบวน อี เอ็ม ยู หรือว่าขบวนรถไฟความไวสูงนั่นเองท่านผู้ชมเอาไปได้ไหนคอมเมนต์กันได้ขอบใจในการติดตามรับชมขอบใจสำหรับการกดไลค์หรือแชร์ให้ผู้อื่นได้รับรู้นำเด้อแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่สบายดี